ดูรักมาก
ตอนนี้คุณภรรยามีตัวช่วยแล้วเราได้ช่วยอะไรไหมคะ
ผมช่วยเต็มที่นะฮะ ถ้าวันไหนเลิกงานแล้วกลับบ้านช้านี่โทรมาแบบบางทีความน่ากลัวคือถ้าโทรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่โทรมาเลยอ่ะ
อ๋อ
จะเป็นลมเลย
น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่า
ทำไมคะมันมันมีเซนส์ยังไงคะ
โอ้โห คือไม่ได้แค่ต้องไปไปไปอุ้มลูกก็ต้องมาง้อเมียด้วยอ่ะกลับบ้านช้าอะไรเงี้ยบอกไปโกรธเด็กสิเด็กที่ออฟฟิศถ่ายงานนาน
อ๋อ
มีวันหนึ่งผมจำได้ว่า กว่าจะกล่อมลูกได้ห้าทุ่มกว่าจะง้อเมียเสร็จเที่ยงคืนตีสี่ตื่นไปกองถ่ายต่างจังหวัดแล้วว่าจะตายอ่ะผมผมไปถึงสระบุรี
นี่คือ นี่คืออะไร
ผมพูดผมก็เล่าให้ฟัง
อ๋อ
แต่แต่แต่ไม่กล้ามองเขาเลยนะ ทีมงานบอกว่าวันนี้หน้าหน้าหน้าตาดูอ่อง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 แน่นอนครับ
ค่ะอ่ะพอเห็นภรรยาได้แบบมีตัวช่วยอย่างบูสเตอร์เป็นไง
สนุกมาก โอ้ยดีมากเลยพุทธาดีมากดีมากดีมากเพราะเขามีความสุขผมมีหน้าที่คอยชาร์จให้เขา
อ๋อ
ชาร์จเครื่องให้เขาแล้วก็บอกให้หยิบตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ก็หยิบให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ง่ายแล้วก็เสียงเงียบ
คือ
เราก็หลับได้สบาย
เขาไม่ทรมานเหมือนคุณแม่ทั่วไปเราทำการบ้านเยอะไหมว่าเอ้ยเราจะหาอะไรมาให้ภรรยาเราดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ต้องครับเขา ส่อง
ไม่
เขา search
ทั้งสั่ง
เครื่อง
เอง
ทั้งวัน
เครื่องเขาต้องเงียบจริงนะ เพราะตอนกลางคืนตื่นมาปั๊มอะ ไม่ตื่นเลย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้
อ๋อ
เธอตั้งใจไม่ตื่น
เรื่องเลย มันไม่ใช่แบบนั้นที่รัก
คือเครื่องมันเงียบจริงๆใช่ไหม
ให้ฉันเดินสะดวกหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เออเป็นไงบ้าง
ไม่รู้มันเงียบจริงเงียบจริงเงียบจริงแต่ดีจริงนะดีมันเขาเขามีหลายโหมดคือไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอนตอนที่อยู่อยู่อยู่ที่โรงพยาบาลพยาบาลสอนใช้ผมก็จำวิธีการกดมาแล้วพอกลับมาบ้านกูเขาจำไม่ได้ก็บอกให้กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้
จำไม่ได้ด้วย
เราก็คือใช้เป็น
ฉันเป็นคนบอกเธอนะ
เออเราก็คือใช้เป็นไปด้วยเลย
ตอนแรก ใช้ก็มาใส่เป้าตัวเองด้วยเลย ใช่ไหมฮะแบบนั้นเลยเรียบร้อย ครับ
อ่าค่ะเป็นไงบ้างคะน้องยังมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่เดือน
น่ารักมากครับน่ารักมาก
กี่เดือนแล้วคะ
กำลัง กำลังจะ กำลังใกล้สองใกล้สองเดือน
ผมยอมรับ อีกประมาณหกวันสองเดือนครับ
นี่
เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถเรียกพ่อกลับบ้านได้เร็วที่สุด
ปกติยังไงคะ
ภรรยาก็เรียกกลับไม่ค่อยได้บางที
เราต้องส่งลูกไป
เขาส่งเขาพอจะเลิกงานเขาส่งคลิปมาพี่พอเห็นคลิปปุ๊บเมื่อไหร่จะเลิกกองจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรียบเลยก็ คือบางทีเราประชุมงานเสร็จใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดก็จะแบบคุยงานกันต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่
ไม่ต้องคุย
ไม่คุยเลยเสร็จปุ๊บคุยเองเลยกลับเลยอะไรเงี้ย
มีมีทะเลาะเรื่องการเลี้ยงลูกกันไหมคะ
ไม่มีไม่มีผมยอมหมดเลยเอาเขาเป็นหลักเลยฮะผมยอมง่ายๆแต่ถ้าลูกนอนกับเขาจะนอนท่าเรียบร้อย
อ๋อ อย่างเงี้ยแล้ว
หรือมันก็มีแบบเอามือเหมือนผมมานอนเอามือขึ้นมาข้างบนแต่ถ้านอนกับพ่อเนี่ยหัวทิ่มตูดโด่ง ทั้งขำทั้งตดเต็มไปหมดเลย
จะมีท่าท่าแปลกๆ เวลานอนกับพ่อไม่รู้ว่าท่าอะไรของเขา
ใช่ใช่ใช่ เออเขาจะมาแบบแปลก
เป็นเองเหรอคะ
เป็นเอง หรือว่าเขา พยายามจะ จะสอนท่าสวยๆให้เขาแล้วแต่เขาไม่ได้อะ
ๆลูกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะอยู่กับผมแล้วแบบมีวันหนึ่งอะหัวมาปักจักรแล้แล้วขาชี้แล้วก็นอนหัวเราะไปด้วยงงว่าลูกเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่หลับนะ
แต่ก็เป็นแต่หลับแต่หลับแล้วหลับดีหลับดีใช่
ก็เลยไม่กล้าปลุก
ตอนนี้หน้าเหมือนใครอะคะ
ใช่ เหมือนผมครับ อันนี้ไม่ต้องถาม มินิมี่ก๊อปปี้ไทยเอมาเลย
มีการแบบถามแบบคนรอบข้างไหมคะว่าเหมือนใครอะไรเงี้ยไม่ต้องถามเลยเหรอ
ไม่ต้องถามดูอ่านในคอมเมนต์ก็รู้แล้วครับแบบนี้
ดี เอ็น เอ อยู่บนหน้าลูกเลย
มันแน่นอนเลย นึกว่าเอาหน้าเป็นแนบเครื่องมาแบบนี้ พิมพ์นิยมเลยพิมพ์นิยมเลย
เวอร์มาก
อ่ะมีมีมีคางเหมือนแม่กับเวลายิ้มตาตาตางอตาสละอีเหมือนแม่
เออเขาได้ยิ้มตาสละอิ
แล้วแล้วก็แล้วก็เพศเดียวกับแม่
ภูมิใจไหมคะภูมิใจไหมคะหน้าลูก
โอ้ที่สุดเลยภูมิใจมากไม่รู้ว่าหน้าต่างเหมือนเราก็น่ารักนะเนี่ย แต่ไปตอนเราหน้าตาไม่ใช่แบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบเปรียบเทียบแต่แบบผมกับตู่ไม่ค่อยมีรูปตอนเด็กเท่าไหร่อะฮะ
อ่า
ใช่แต่ดูเขาเอาดูเขาตอนนี้แหละแต่งงว่าเหมือนที่ตู่พูดอะ ศัลยกรรมมันถ่ายทอดพันธุกรรมได้ทำไมลูกตาสองชั้นนะ
ไม่ตอนแรกงงมากพอลูกออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอศัลยกรรมมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะเนี่ยเพราะว่าเหมียวหมี่ออกมาตาสองชั้น
เออ
แต่สองคนนี้ที่ตาสองชั้นนี่คือทำทั้งคู่
ทำทั้งคู่นะฮะเราเฉาะมาหมดเลยนะฮะ
แต่เหมียวหมี่ออกมาเป็นตาสองชั้นเลย
ใช่
น่าจะข้ามรุ่นไปเหมือนรุ่นพ่อแม่เราอะไร
เออน่าจะไปรุ่นแบบรุ่นพ่อแม่เพราะอย่างแม่ผมก็ตาสองชั้นอะไรเงี้ยครับ
ใครใคร spoil ลูกมากกว่ากันคะ
เอาจริงๆเขาก็ spoil เหอะ
เออ
ผมอุ้มลูกก็ว่า spoil ลูกพอตาก็เแม่มีแม่มีแม่มี
ไม่เขาจะ
ยังไง
เนี่ยจะ spoil เรื่องชอบซื้อของซื้อชุดซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะ spoil ลูกเรื่องกิน
อืม
ลูกร้องเหตุผลเดียวที่ลูกร้องคือหิวหิวแน่ๆหิวแน่ๆเธอเธอดู
หิว เหมือนพ่อแน่นอน
เธอดูเพิดหรือยังเขาท้อง
อ๋อ
เช็คแล้ว
อืดหรือเปล่าเขาแบบ
เช็คแล้วเช็คแล้ว
แบบห่อตัวแน่นไปหรือเปล่าหิวเขาหิวเขาหิวหิวจะหิวตลอดเวลาไม่ได้
แล้วผมชอบมากเลยเวลาแบบคือเวลาเขาปั๊มใช่ไหมเขาก็ให้กินเต้าหนึ่งแล้วก็ปั๊มไปด้วยแบบแบบแล้วก็เก็บนมอย่างเงี้ยพอบางทีลูกแบบเริ่มดื้อเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนแบบใส่ cup feed ให้เขานมที่แม่ปั๊มมาให้ให้เขาแล้วถึงเวลาแบบนี้เขาร้องโวยวายมากๆอ่ะพอเขาเริ่มอิ่มปุ๊บเขาจะยิ้มน้ำนมจะไหลจากข้างๆปากแล้วมันยังเหลือเสียดายไงกินไปให้หมด กินไปให้หมดเติมไปให้หมดก็นั่งยิ้ม
ไม่ต้องบอกเขานั่นก่อนฉันจะเอาออกมาได้เธอต้อง
ใช่
เออ
ให้กินให้หมด
แล้วบางทีอ่ะเด็กเนี่ยมือเขาขยับ
เออ
เขาไปตบนมหกปุ๊บ
เออ
เขาดุทั้งผมทั้งลูกเขาบอกว่าไงอะเหมียวหมี่โดนทั้งคู่เลยเห็นไหมอย่าอย่าซ่าสิลูกอะไรเงี้ย ก็โดนไปด้วยกันสนุกดีฮะเลี้ยงลูกเปิดประสบการณ์
เออเป็นคุณแม่สายดุเหรอคะ
ไม่อยากให้นมหก
ไม่อยากให้นมหก ไม่อยากให้นมหก
ตอนนี้แบบมีการแบ่งเวลาไหมคะก็เลี้ยงช่วงไหนคุณคุณตู่เอ้ยคุณพี่วินมารับกะกะกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบ่งแบ่งค่ะ
แบ่งแบ่งแบ่งเวลาคือเราจะมีพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าวินทำงานเยอะแล้วก็ตัวกลัวตู่เครียดด้วยตู่ก็ทำงานเหมือนกันก็อย่างหลักๆก็คือตอนแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ย
อยู่กับเรา
พี่เลี้ยงเขาจะมาอยู่กับเราแล้วหลังเที่ยงคืนจนเช้าพี่เลี้ยงเขาจะมาดูต่อให้ใช่ไหมฮะก็หกโมงเย็นวินต้องรีบกลับบ้านให้ทันถ้าไม่ทันอ่ะตู่ก็จะให้นมมันนอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาวินกลับมาวินจะเช็คเพิดเสร็จแล้วสามทุ่มก็ช่วยตู่ดูพอตู่ให้นมเสร็จก็จะเอามาอยู่กับวินต่อประคองยาวๆไปอะไรเงี้ยบางทีเขาหนีไปดูคอนเสิร์ตบ้างเลยก็ก็ก็เข้าใจ
แล้วเราก็นอน
เออแต่ก็ถือว่าให้เขาได้แบบ
เพราะ
relax ไง
ไม่ใช่คือต่อมเวลาเรามีความสุขอะไอ้ต่อมที่มันหลั่งสารบางอย่างมันอยู่ใกล้ต่อมน้ำนมมันจะทำให้น้ำนมมันไหลออกมาเยอะ
ใช่ ครับ ไม่คือมันดีมากครับเห็นเขามีความสุขแต่ผมเครียดมากกลัวเอาลูกไม่อยู่
ใช่โทรเช็คสักพักหนึ่งเป็นไงเธอไม่ได้แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ร้องลูกร้องลูกร้อง
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเปลี่ยนห้องมีแค่นั้นเปลี่ยนหกเจ็ดแปดเก้ามุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่ไว้ใจได้ไหมคะลูกอยู่กับพี่วินแบบโดยที่แบบ
โอ้ต้องผมเป็นพ่อนะครับต้องไว้ใจสิครับ
ไม่หมายถึงว่าความแม่เขาอาจจะคล่องกว่าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อผมก็ได้อยู่นะ
เออ
เขาก็เขาก็ได้อยู่ค่ะเขาก็ได้อยู่
ผมก็ได้อยู่ ป้อนนมลูกก็เก่งเปลี่ยนเพิดก็ดีอาบน้ำได้
อาบน้ำได้
อาบน้ำได้
ชิมครับอร่อย
เป็นไงคะอ๋อ
อร่อย
ชิมยังไงคะ
ชิมตอนหกไม่ใช่จากเต้าครับ อันนั้นไม่ได้ไม่กล้าแย่งลูกเดี๋ยวเราตกกระบาล อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ฮะอันนั้นไม่ได้
พอพอมาหนึ่ง
หมายถึงว่าปั๊มเสร็จแล้วก็ขอชิมหน่อย
บางทีมันหยด
ใช่แรกแรก
ผมก็แอบป้ายชิมดูอะไรเงี้ยอย่าทำนมหกสิจ้าอะไรเงี้ยเสียดาย นั้นนะฮะ
มีหนึ่งแล้วจะมีอยากจะมีสองเลยไหมคะ
คิดอยู่
เบอร์สองนับเบอร์
คิดอยู่ผมอยากมีนะคือตอนแรกคุยกับตู่เห็นเขาทรมานเขาเจ็บแผลเขาเป็นลมเลยผมแบบคนเดียวก็พอละมั้งแล้วอายุเราเริ่มเยอะมากก็กลัววิ่งกับลูกไม่ไหวแต่พอเห็นปุ๊บมิวมีหนูทำไมโตเร็วจังอะลูกยังไม่สองเดือนเขายืดแบบยาวมาแบบแล้วหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบตายแล้ว moment นี้แล้วพี่มิกก็บอกผมแต่วันแรกที่ลูกออกมาให้วินหอมแก้มลูกทุกวันนะโหผมฉกเป็นงูเลยอะฉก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 ผมเลยรู้สึกว่าถ้าโตเร็วขนาดนี้เนี่ยจะไหวปะวะต้องมีคนหนึ่งไหมอะ spare อะไรอย่างเงี้ย
กาแฟลูกเป็นแฟ
สแปร์
ไม่แบบแบบความสุขอยู่กับเรานานๆหน่อยแต่ ผมอยากได้ลูกสาวอีกผมชอบแต่เด็กผู้หญิงอย่างเดียวเลย
ถามถึงวันนั้นที่มีคน
ห่วง
อะไรนะฮะ
บอกว่าเราทิ้งลูกภรรยาวันที่งูเข้าบ้าน
อ๋อ วันนั้นผมจัดการแล้วงูมันหนีไปไหนไม่รู้
ยังไงครับพี่ตู่
ผมแค่ไปซื้อเกม เขาก็ตีซะใหญ่เลย
คือนานมาก
ก็กว่าจะไปถึงนะที่รัก
โลกต้องรู้ว่าเธอไปซื้อเกม
ก็นั่นแหละของออกใหม่ของมันต้องมีอ่ะ ก็ไปอยู่แต่ก็เรียกเรียกยามที่บ้านมาเอ้ยเรียกเรียกพนักยามที่หมู่บ้านมาแต่ผมอ่ะตั้งแต่บ้านเก่าตัวก็ไม่เคยมีหลุดเข้ามาผมก็ไปจับเองแล้วผมก็เลยซื้อไม้จับไว้สองอันคราวนี้ standby ที่บ้านพร้อมสองไม้เลย
ตอนเริ่มเราเริ่มน่ากลัวกันไหมว่าเรามีลูกเล็กในบ้าน
ไม่ครับเพราะว่าผมอยู่ในบ้านมิดชิดหมดเลย
อ๋อ
ส่วนสวนเนี่ยทุกเช้าจะมีคนสวนเนี่ยเขาคอยมาดูให้แต่หมู่บ้านเรามันอยู่ตรงบางนามันมีธรรมชาติเยอะผมว่ามันไม่แปลกที่จะมีสัตว์เข้ามาบางทีตะกรวดก็มาวิ่งเข้ามา
มันตัวใหญ่มันเห็นได้นะอันนั้นแต่งู
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ผมก็ก็ขำเขาบอกว่างูอ่ะจะมากินคางคกแล้ววันนั้นเปิดกล่องไปคางคกเขากำลังขี่กันอยู่แบบ
เฮ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงวะไปขัดความสุขหรือเปล่าแต่บอกว่าขออัญเชิญคู่ออกนอกบ้านไปก่อนเดี๋ยวงูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั้นไปแต่ว่า ก็ดีเลยว่าไม่ค่อยมีอะไรแต่มีวันนึง ที่หมู่บ้านเขาเดินมาบอกว่าดูดีๆนะเพราะเขาเจอตัวแม่มันอะ เลื้อยเข้ามาในบ้านแต่เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าไอ้เราก็ไม่รู้เห่าไม่เห่าจริงแต่พอไปย้อนดูเทปอาจจะเป็นเวลาที่มันสั้นผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่ก็มีคนสวนเข้ามาดูทุกวันแล้วตอนนี้ต้นไม้พอมันเนื่องจากหน้าฝนใช่ไหมฮะไอ้ต้นไม้ดอกบางต้นเขาก็ เสื่อมไปเสียชีวิตไปแล้วก็เอาออกมันก็จะมองเห็นง่ายขึ้นคราวนี้จะมองเห็นเป็นแนวเลยว่ามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยครับไม่มีปัญหาอะไร
ก็ให้คนสวนดูเช็คให้ทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่ตู่ที่เราเจอเหตุการณ์ตอนนั้น
หัวอกแม่ตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นเราเราอยู่บนห้อง
อยู่บนห้องผมว่าต้องถามพี่เลี้ยงดีกว่าครับ
เออ
แต่พี่เลี้ยงอะเจอพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาเอาเบบีมาอยู่กับเราแล้วเขาก็ลงไปกินข้าวแล้วเขาก็เหมือนเห็นอะไรแบบ
ใช่ ใช่
แบบผ่านๆตาแวบๆอ่ะ
จริง
แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบแล้วเผอิญมีมีเด็กอีกคนนึงซึ่งเขารู้ว่างูแน่นอนเขาบอกอย่างเงี้ยงูก็เลย
มีพิษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไปไปไปเปิดเปิดหาเจอจริงๆก็เลยเริ่มเรียกยามในหมู่บ้านมาจับ
เหมือนพี่เลี้ยงเขากลัวเขากลัวคางคก เขามองไปทำไมหางมันใหญ่จังวะมองไปตรงนู้นก็เลยอ้าวไม่ใช่แล้วนี่
เออ
มันเป็นผิดตัวแล้วอะไรเงี้ย
มีมีคนถามบ้านเลขที่เยอะไหมคะ
มีเยอะแต่
เยอะเยอะเยอะ
ขอโทษนะครับถูกกินเรียบผมก็โดน ไม่ได้รับประทานหรอกครับ เลขรถเลขอะไรไม่เคยได้สักทีหนึ่งเลย
ทำไมต้อง
ผมตีไม่เป็นอ่ะ
ทำไมต้องขึ้น
อัดอั้นเหรอ
มือ
ขึ้นทำไม
โดนไปเยอะเหรอ
หมดเยอะมากกว่าจะถูกเขาแต่ละใบนี่หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันมีความสุขครับเพราะผมมองไปในเพื่อนผมทั้งนั้นเลยโดนทุกคนแหละครับไม่มีใครรอดหรอก
อ๋อ เอ่ออะตอนนี้วางแผนน้องยังไงบ้างอนาคตน้องแบบหาโรงเรียนหรือยังหรืออะไรถึงขั้นนี้ไหมคะ
ตอนนี้เริ่มดูโรงเรียนเนาะ
ผม ผมเริ่มดูแล้วครับแล้วโชคดีตรง
โอ้ น้องสองเดือน
สองเดือนเพราะว่าผมคิดแล้วว่าผมเห็นหลายๆคนอ่ะเวลาเขามีบ้านอยู่ไกลอ่ะซึ่งมันแล้วแต่ความคิดนะถือว่า
อืมอืมอืม
ผมทำบ้านบ้านหลังแรกและหลังแรกในชีวิตทำสวนทำสระว่ายน้ำไว้ให้น้องอยากให้น้องได้ใช้ facility เต็มที่ ไม่อยากให้มันมันไกลมากๆ
คือไม่อยากให้เขาแบบออกจากบ้านตั้งแต่มืดแล้วก็กลับมามืดอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้ววันนี้มันมีโรงเรียนใหม่ international เป็นแบบแบบสุดแบบแบบอังกฤษนะใช่ไหมเขาจะมาเปิดใกล้บ้านมากเลยกล่าวว่าที่รัก
เอาใกล้บ้านหลักๆ
เอาตรงนี้แหละ
เออ
คือเราเลือก
เอาใกล้บ้าน
เล็งแล้ว
เลือกใกล้บ้าน
เลยเล็งแล้วใกล้บ้านเลย
จองจองยังคะ
เขาบอกเปิดสองหกครับเปิดสองหกครับ
อ๋อ
ใช่
ผมไปช่วยเดี๋ยวผม
ปีหน้าปีหน้า
ใส่หมวกไปช่วยลงเสาเข็มเลย
อ๋อเราจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน
แน่นอนครับแน่นอนบุกเบิกเลย
ใช่ คิดไว้นะคะแต่ว่าแถวบางนาก็โรงเรียนก็โรงเรียนเยอะเดี๋ยวเราก็คงต้องไป
กะเลยแบบนั้น ใช่ครับ
visit visit แต่ละโรงเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักผมเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกเขาโตกว่านัดกันไว้ว่าเดี๋ยวอุ้มไปด้วยกันจะได้ฝากกันไปฝากกันกลับได้อะไรเงี้ย
นัดกันไว้นัดกันไว้ว่าไปโรงเรียนเดียวกัน
ถามพี่ถามพี่ตู่เรื่องพี่เลี้ยงหน่อยค่ะตอนนั้นเห็นกังวลเรื่องแบบการหาพี่เลี้ยงก็คือตอนนี้เราได้แบบคน
ผูกปิ่นโตกันไป ครับ
ถูกใจไหมคะ
ได้ได้พี่เลี้ยงแล้วอะค่ะคือ
ถูกใจครับ
ค่อนข้างถูกใจถือว่าเราโชคดีมากก็คือหลักๆคือเรื่องความสะอาดแหละที่เราที่เราที่เรากังวลเนาะซึ่งเขาค่อนข้างแบบคือดูแลน้องดีมากแล้วก็สะอาดดั่งใจเรา
อืม แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
แต่ว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ก็ต้องมีการปรับ
ต้องมีการปรับนะครับผมว่ามันเป็นธรรมดา
กันอยู่แล้วว่าแบบ กะเอ่อเรื่องเวลงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโอเค
เพราะเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดเวลาในทุกๆอย่างเนี้ยแต่พี่เลี้ยงเขาเขาจะชิวๆนิดนึงแต่ว่าแต่ข้อดีเขาเยอะมากคือ ลูกผมร้องให้ตายอ่ะส่งหาเขาแป๊บเดียวเงียบเลย แล้วมีวันหนึ่งผมขำมากเลย
เอาอยู่
วันนั้นวันที่ตู่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยอ่ะ แล้วแบบ
ละครเวทีหรือคอนเสิร์ต
เออละครเวทีไอ้ไม่ไม่ไปไปเธอเธอเธอไปดูวันนั้นไปดูคอนเสิร์ต เสร็จแล้วผมอ่ะก็กลับมาจากจังหวัดผมก็อุ้มลูก พี่เลี้ยงเขาก็เอามาส่งให้ผมแล้วเขานอนบนหน้าอกพี่เลี้ยงอ่ะอกผู้หญิงก็นุ่มเนาะนุ่มเสร็จพอมาถึงอกพ่อมันเป็นกล้ามไงผมก็กะโอ้ยรีบนอนบนเตียงเลยเอาผ้าปูแล้วลูกมาลงโอ้ยกอดเสร็จปุ๊บเข้าหัวหม่งก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกแล้วมองนมมันเป็นแผ่นวะแล้วเคาะก๊อกก๊อกคราวนี้ร้องจากแล้วไม่หยุดเลย
เออ
เขาชอบไปอุ่นๆซอฟๆไหมก็ส่งกลับไปหาพี่เลี้ยงแล้วก็เงียบเลย
เนี่ย
พ่อก็เลยนั่งน้ำตาซึมแบบลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าลูกติดพี่เลี้ยงพ่อก็บอก
ก็แต่คือเขาพอห่างไปสองวันด้วยไงฮะเขาเขาไม่เจอหน้าก็เป็นแบบนั้น
อ่าใช่ห่างเขาไปทำงานต่างจังหวัดสองวันพอกลับมาแล้วเขาไม่คุ้นอ่ะ
ครับ ตอนนี้ถ้า
ใจแป้วเลยไหมตอนนั้นอ่ะ
มันก็ไม่แป้วรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะนมอยู่อยู่ในมือผม
อ๋อ
สุดท้ายพ่อก็ฟีดให้อยู่ดีกินสิลูกมองหน้าพ่อไว้ กลับมาอยู่จุดเดิม
แต่ก็ยัง ก็ยังเต็มที่กับงานกันอยู่ใช่ไหม
เต็มที่ครับเต็มที่ก็ก็ตอนนี้ก็หลักๆก็เที่ยวฟินกินฉ่ำของของของไทยรัฐก็ออกจากจังหวัดเยอะมากแต่พอเลิกเสร็จปุ๊บก็ก็รีบกลับมาเลี้ยงลูกเลยครับบางทีก็
เยอะมาก
บางทีก็ ออกจากบ้านตีสี่กลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องมาเลี้ยงลูกก่อนแบบนั้น
มีลูกสาวนี่มาช่วยเติมเต็มความสุขให้
ที่สุดในชีวิตผมเลยที่สุดเลยผมไม่เคยคิดว่าการมีลูกมันจะดีขนาดนี้สำหรับผมผมถือว่าตอนที่ตอนที่ตู่ท้องเดือนเดือนแรกถือว่า ชีวิตเราจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะแต่พอมีวันนี้เนี่ยโอ้โหลูกเอ้ยเอาไปทุกอย่างเลยลูกไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยมีความสุขมาก
เสร็จเลย
เสร็จเลยเสร็จเลยทุกอย่างของเขาหมดเลยของเล่นทุกชิ้นของพ่อเป็นของลูกหมดเลย
ลูกอยากได้หรือเปล่า
ลูกอยากได้สิ
ลูกนี้มีนานแล้ว
ลูกนี้ ผมผมผมก็เพิ่งพร้อมนั่นแหละฮะแต่พยายามสี่ปีแล้วไงฮะกว่าจะได้เข้ามา
พยายาม
พัฒนาบำรุงตัวเองสุดฤทธิ์อยู่
ถามพี่ตู่เรื่องเรื่องงานค่ะเรื่องผู้จัด
งานละคร
อยากทำไหมคะตอนนี้กำลังเป็นเบบีเลี้ยงเบบี
ตอนนี้ของงานละครน่าจะน่าจะพักก่อนเพราะมามาทำงานในส่วนของบริหารของช่องด้วยอะค่ะคือดูการตลาดแล้ว ก็เรื่องงานขายของช่องด้วยก็อาจจะพักก่อนแต่ว่าไม่ได้เลิกไปเลยนะคะยังไงก็ต้องกลับมาทำ
อืม
แต่ตอนนี้ถือว่าทำละครแนวตั้งอยู่ในอยู่ในออนไลน์ของของของช่องสามอยู่ค่ะ
ในแอป
ใช่
ละครสั้น
ละครละครสั้น
ครับ
ตึกเตย
ตึกเตยใช่
อืม
เหมือนวิกฤตตอนนี้มันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนให้เพื่อความอยู่รอดใช่ไหม
ทำแล้ว
หรือว่าเราไม่สะดวกเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่าง
จริงๆ หนึ่งก็คือไม่อาจจะแบบไม่ไม่สะดวกด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือลาคลอดอยู่ด้วยค่ะก็เลยต้องแล้วพอดีเมื่อตะวันลับฟ้าจบพอดีก็เลยตอนนั้นก็คือ plan จะมีน้องก็เลยหยุดหยุดตัวเองแต่ตอนนั้นเป็นการ plan แล้วก็ตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะทำเรื่องใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกต้องมาบริหารช่องก่อนแต่ว่าก็ก็คิดถึงงานละครนะก็เลยมาทำละครสั้นละครสั้นตึกเตยนั่นแหละอืม
ใช่
กระแสเป็นไงคะละครสั้น
เป็นละครแนวตั้ง ดีค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยค่ะ
สนับสนุนครับ
การทำงานมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจากละครเป็นแบบมาเป็นละครแนวตั้งเป็นแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
แพลตฟอร์มออนไลน์
สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะแต่ด้วยเราทำงานแบบทีวีด้วยเนาะแล้วเราก็เป็น influ ด้วยอ่ะมัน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 เลยเหมือนเป็นเรื่องไม่ยากอ่ะ
ก็สองอย่างมารวมกัน
ใช่
ให้มันกระชับขึ้นเนื้อหาชัดเจนลูกค้าเข้าตรงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอะไรแบบนี้มันก็จะรู้กำหนดได้อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเราก็ทำทำมาโอ้เราทำเพจมากี่ปีแล้ว
แปดปีแล้ว
เออนานแล้วเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยกับโลกออนไลน์มาก
แปดปีแล้วครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าน้องเหมียว เพราะว่า
เลย
ๆชื่อจริงชื่อมนลีนาค่ะ
มลีนาครับ
มาจากไหน
ความ
ผวนครับผวน
มาลีนนท์
มาลี
มาลี
โอ้ย
นนท์
นนท์ ใช่ครับเพราะว่าตอนที่คุยกันน่ะผมรู้สึกว่า
เอ้ย
ตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ผมเคารพมากผมรู้สึกว่าลูกเรานี่อยู่ในตระกูลนี้มันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าแบบอยากให้ลูกอะใช้นามสกุลมาลีนนท์เพราะผมไม่ยึดถือของผมเลยบอกว่าผมว่าผมมันธรรมดา
คือน้องชื่อมนลีนามาลีนนท์เลย
ไม่ใช่ครับ
ไม่อะ
อ๋อตกใจ
ชื่อไม่ใช่ครับ
ชื่อมนลีนา
ก็เลยชื่อมลีนาแล้วก็ทวีผลเพราะว่าตู่เขาบอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยนามสกุลผมด้วยก็เลยชื่อน้องคือมลีนาครับมลีนา
อ๋อ
คืออยากให้
ทวีผล
รอรอ
เขา
นึกว่านึกว่าใช้นามสกุลคุณแม่
เรือหรือรอลิงอะคะหรือว่ารอลิงเลย
ลิลอลิงเลยค่ะ
ครับ
ก็คือใช่ก็คือ
อ๋อ สะกดมอม้าลอลิงลอลิงสระ
ลอลิงลอลิง
ไม่ไม่
อี
ไม่ค่ะมนมอมอม้านอหนูตอเต่ามนที่แปลว่าใจอะค่ะ
มอม้านอหนูต่อเต่ากะลัน
เวทมนต์
อ่า
อ่าครับเป็นแบบนั้น
แล้วก็ลีนาใช่
แปลว่า
แปลว่าใจที่มั่นคงค่ะใจที่จงรักแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นทางละตินอะจะแปลว่าผู้หญิงที่พราวเสน่ห์เราต้องมน
เอ้ย
แล้วมีมีความหมาย
สะกดพ่อทุกวันเลย
มีความหมายด้วย
หรือว่ามีความหมายด้วย
และบวกเลขดีด้วยนะครับ
ใช่
เอ้ย
บวกเลขมาแล้วก็คือเลขดีมาก
ไอเดียใครคะไอเดีย
ไอเดียเมียผมครับ
คือคือได้
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
คือได้ผวนก่อนแล้วค่อยไปหาความหมายหรือว่าหาแล้วมันมีคำนี้พอดีเออ
หรือได้หรือได้ชื่อมาก่อน
ผวนก่อนครับ
คือผวนก่อน
ผวน
เออ
แล้วก็แล้วก็
ก่อนคุยกันเล่นๆไงมาลีนนท์ก็เลยคุยไว้แบบ
คืออยากให้มีทั้งนามสกุลเขานามสกุลเราอยู่ในชื่อเขาจะจะทำยังไงดีแล้วพอผวนเอ้ยมันก็ได้แล้วก็เลยไปหาว่ามันมีความหมายไหมเพราะชื่อมันควรต้องมีความหมายแล้วพอเออมันมีความหมายพอดี
อืมก็ แล้วความพีคคือพอไปดูวันเกิดแล้วอะเขาต้องเกิดวันอาทิตย์เท่านั้นก็เลยต้องแบบตอนแรกไปดูกับกับกับมีคนเขาบอกเฮ้ยวันนี้ชื่อใช้ชื่อนี้ไม่ได้กลายเป็นว่า
คือเลิกอะค่ะมันมีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แต่ถ้าวันวันศุกร์อะจะใช้ชื่อมนลีนาไม่ได้เพราะว่าลอลิงไม่ได้สำหรับเกิดวันศุกร์
อืม ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยจะต้อง
ต้องเป็นเหมาะนอนนอน
เกิดวันอาทิตย์
เดี๋ยวสุดท้ายไปหาพระอาจารย์สมชายวัดปริวาสท่านก็บอกว่า
อืม
วันอาทิตย์เลยลูก
เออ
ได้แน่นอน
อาทิตย์ได้
ก็เลยแบบนี้เลย
เด็กหญิงบนลีนา
วาสนาเหมียวมีเนาะเป็นได้เป็ดทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ ครับ happy ครับ
ลักษณะ
ใช่ถึงบอกว่า
วาสนามากนะลูกเอ้ย
อ่ะ
อย่าลืมพ่อ
อย่าอย่าลืมพ่อนะ โอ้โหใช้คำจะเห็นภาพเลย เดี๋ยวพ่อจะกอดชายกระโปรงหนูไว้นะลูก
ถ้าเป็นผู้ชายตัวผ้าเหลือง
ไม่ใช่ โอ้ยน้ำตาน้ำตาซึมเลย เดี๋ยวพ่อจะจับจะจับเพิดหนูไปนะลูก กระตุกไว้แน่นๆเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
happy มากขอบคุณมากๆครับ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 
เดี๋ยวถ่ายภาพ คู่นิดนึงค่ะ ได้ประเด็นสุดท้ายแล้วค่ะ